อัสสลามุอะลัยกุมครับ28 มกรานะครับ 10:30 น.นะครับ ไม้ปี๊บมีต้นที่34เอ้ย33 33กับ34อีก2ต้นนะนอกนั้น ลูกค้ารับไปเหมาไปหมดแล้วมันใหญ่จริงมันใหญ่จริงนะครับก็ไม่มีไซส์นี้หรอกจริงๆมันต้องเป็นขึ้น2ปี๊บแล้ว นะครับนี่บางตัวไม้2ปี๊บมาขายถูกๆจัดโปรคนที่พลาดโอกาสที่ไม้ปี๊บต้นใหญ่นั้นน่ะ นี่ เอาไปเลยเนี่ย เอาไปสามต้น1,500นี่ โอ้ นี่เอาอย่างนี้เลยไหมนี่ใหญ่อย่างนี้เลยเอา3ต้น1,500โอ้ถูกแสนจะถูกนี่ เอาไปเลยเนี่ย3ต้น1,500ใหญ่มากนี่ต้นที่11อันนี้ดอกเห็นกันแล้วเนาะ เนี่ยน้ำค้างมันลงเช้า นะครับนี่เอาไปเลย3ต้น1,500ขายถูกๆต้นเดียวเท่าไหร่ต้นเดียว700ใช่ไหม นี่ต้นเดียว700นี่ต้นที่11ใหญ่มาก2ปี๊บ3ต้น1,500ทุกต้นตัดทด1มีดแล้วนะให้มันได้พุ่มอันนี้เป็นไม้เพิ่งตัดทด อยากขาย เอาไปเลย3ต้น1,500ต้นเดียว700โอ้โหไซส์นี้700ถูกแสนจะถูก เนี่ย3ต้น1,500ค่าส่งขอ200นี่ต้นที่11ต้นที่12นี่ ต้นที่13นี่แดงสบายใจสูงใหญ่ไม้2ปี๊บอะ ใหญ่มาก เนี่ยใหญ่โต นี่ ยังไงดีวะอ๋อเดี๋ยวพาไปดูตัวอย่างก่อนเดี๋ยวจะบอกว่าพอมันถอนมาแล้วมันยังไงล่ะพาไปดูตัวอย่างก่อน อ๋อนี่ไซส์นี้ไซส์นี้ พาไปดูตัวอย่างก่อนอันนี้ลูกค้ารับหมดแล้วพี่ดวงเนตรรับไปแล้ว นี่ ไซส์นี้ไซส์นี้ นี่ จะเล็กกว่านี้นิดนึงกิ่งมันจะสั้นกว่านี้เห็นไหมไซส์ประมาณนี้ไซส์ประมาณนี้ประมาณนี้นี่ ใหญ่เลยนี่ถอนออกมาแล้วใหญ่ๆแบบนี้นี่ประมาณนี้ประมาณนี้ นี่ประมาณนี้ นี่ประมาณนี้เลยนะ ประมาณนี้เลยนี่ ไซส์ปี๊บรอหน่อยนะไซส์ปี๊บโอ้โหไซส์ปี๊บนี่แม่งแบบน้องๆ2ปี๊บเลยนะห่างนิดเดียวไซส์ปี๊บรอหน่อยเดี๋ยวพอดอกเริ่มบานบางตัวจะขึ้นขายเลยนั่นอ่ะขึ้นไปลูกค้าเหมาไปหมดเพราะว่า คือซื้อไปขายก็ได้กำไรแน่นอนได้กำไรดีด้วยซื้อไปเลี้ยงก็ต้นใหญ่ใหญ่ไว นี่2ปี๊บเอาไปเลยนี่พี่ดงเนตก็เหมาไปแล้วเนี่ยพี่ดงเนตก็เอาไปนี่ โตถึงบอกเนี่ย3ต้น1,500นี่ ขายถูกเลยขายถูกเลยเอาไปเลยนะครับไอ้ไซส์เนี่ยมันตอนนั้นบางโตขายอยู่ต้นละ800นะ ต้นละ800ใช่ไหม3ต้นก็ 2,400 แล้วไอเนี่ยบางโตขายเลยขายปล่อยออกเลย3ต้นเอาไป1,500พอเนี่ย11 12 13นี่ถึง13แล้วใช่ไหมนี่13นี่ 14นี่ตัวดอกแดงเนี่ยนี่ชมพูบะไอ้ชมพูอมม่วงเนี่ยนี่ต้นใหญ่มากเนี่ย นี่14อันนี้24อันนี้24ตัวที่เป็นเนี่ยสีเหลืองตัวเนี้ยเนี่ยเหลืองราชันตัวเนี้ยอันนี้เป็น3ชั้นเนาะ เนี่ยใหญ่มากอันนี้24นะอันนี้24อันนี้16มันมี14กับ24แล้วอันนี้16นี่ แดงลูกไม้ของตัวเองอันนี้เสียบเดียว นี่ดูโขดนี่ตัดทด2มีดแล้วใหญ่มาก ต้นเดียวเท่าไหร่นะ700ใช่ไหมต้นเดียว700 3ต้นขอแค่1,500นี่เฮ้ยต้นเดียว800สิต้นเดียว800ยังไงดีวะ บอกไปแล้วนี่อ่ะ700ก็700 3ต้นเอา1,500นี่10เท่าไหร่17นี่ม่วงตัวนี้ นี่ใหญ่มากใหญ่มากใหญ่เวอร์นี่3ต้นเอา1,500ไอ้นี่ขายราคานี้อยู่แล้วนะตอนนั้นแต่ก่อนขายต้นละ1,000นะครับ นี่ดอกม่วง นี่ดิใหญ่มากดู เอามือจับนี่ดูดินี่ดูมือบางโต นี่ ใหญ่ นี่18 19นี่ตัวนี้ พระรถเมรีนี่19ต้นใหญ่มากนี่19 20ดูดิ ต้นใหญ่มากต้นเดียว700 3ต้นเอาแค่1,500ขายถูกค่าส่งให้บางโต200เดี๋ยวใส่กล่องใหญ่เบียดหน่อย เพราะว่าค่าส่งมันแพงอ่ะเราก็ต้องทำยังไงก็ได้ลดแบบ เบียดหน่อยเบียดนิดนึงไม่แต่ไม่หักไม่เป็นไรหรอกคือเบียดให้มันไปทีเดียวกันได้อ่ะจริงๆมันต้องสองต้นเนี้ยกล่องนึงแต่บางทีบางตัวมีกล่องใหญ่บางตัวก็ใส่กล่องใหญ่ ค่าส่งก็อยู่ที่ ไม่น่าจะเกิน200ประหยัดหน่อยเพราะว่าบางตัวมันไม่มีกำไรบางตัวขายปล่อยออกอยากขาย เมื่อเช้าลูกค้าทักมาถามไม้ปี๊บเยอะไงบางตัวก็เลยนอยอ่ะคือแบบ ถามไม้ปี๊บก็เลยเนี่ยจัดโปรนี่3ต้นเอาไป1,500พอขายถูกเนี่ย มันใหญ่กว่าไม้ปี๊บด้วยนะใหญ่กว่าไม้ปี๊บเท่านึงอ่ะนะครับแต่ขายราคาเดียวกันเลยต้นเดียวไอ้ขาย ถ้าซื้อ3ต้นอ่ะ ขายราคาเดียวกับไม้ปี๊บต้นหนึ่งเลย อันนี้3ต้นก็1,500ตก500เอง ไม้ปี๊บต้นเดียวก็500ซื้อ3ต้นได้ใหญ่กว่า เนี่ยดูตอลีลาเล่นรากแนวบอนไซนี่ดอกสวยด้วยนี่ เป็นไงต้นสูงใหญ่กว่าไม้ปี๊บแน่นอน แล้วก็ต้นที่23อันนี้ดอกสีเดียวกับต้นที่20เนี่ย ขายปล่อยถูกๆเลย3ต้น1,500เอาไปเลยขายถูกมากขายถูกมากแล้วก็อันนี้ นี่ นี่ต้นละ 2,000 อันนี้ต้นละ 1,000 อันนี้ต้นละ 1,000 สามต้นนี้เอาแค่ 2,000 เมื่อเช้าลงไปยังตรงนี้เนี่ยสามต้นนี้เอาแค่ 2,000 เนี่ย เห็นคลิปบางโตก็ฝากกดถูกใจกดแชร์กดติดตามใน YouTube Facebook TikTok Instagram ให้บางโตด้วยนะสั่งต้นไม้ก็ Line @littlegarden ในช่องคอมเมนต์ข้างล่างนี่ถ้าดูใน Facebook ก็นี่ แปะลิงก์ไว้ตรงนี้ นะครับนี่ สามต้นเนี้ยเอา 2,000 ต้นนี้ต้นเดียวก็ 2,000 แล้วอันนี้ขายอยู่ 1,100 อันนู้นขายอยู่ 1,100 สามต้นนี้เอา 2,000 อันนี้เป็นเหลืองทองดอกใหญ่ๆอันนี้เป็นลูกไม้ นะครับดอกมันโดนน้ำค้างเนาะ อันนี้ก็รู้กันอยู่แล้วก็อันนี้ลูกไม้ตัวนี้ดอกนี้สวย เนี่ยสามต้นเนี้ย ก็เท่ากับซื้อต้นเนี้ยแถมสองต้นอ่ะนี่สามต้นเนี้ยขอ 2,000เนี่ยสามต้นเนี้ยขอ 2,000 แล้วก็มีตรงนู้น นี่ตรงนี้ นี่ที่บางโตเคยขายต้นละ 1,500 เนี่ย สองต้นนี้เอา 1,500 เนี่ย สองต้นนี้เอา 1,500 มันใหญ่มากใหญ่มากจริงๆ ค่าส่งก็ขอ200เหอะโอ้ยค่าส่ง300แน่นอนค่าส่งตัวออกให้ที่เหลือเนี่ยสองต้นนี้เอา 1,500 แล้วก็มีคู่นี้อีกคู่นี้คือไอ้ต้นนี้จริงๆมันต้องขาย 2,000 นี่ เนี่ยสองต้นนี้เอา 1,500 ถูกมากถูกสุดๆ ใครจะเอาไป แล้วก็สองต้นนี้ขอ 1,000 ขายปล่อยเลยนี่เห็นป่ะเนี่ยมันโดนลาน้ำค้าง ช่างมัน ก็คือพอไปเลี้ยงที่บ้านพี่ๆเพื่อนๆแล้วอากาศมันอุ่นขึ้นน่ะทีเนี้ยดอกมาบ้าพลังเลยนะ พอดอกออกเยอะๆแล้วถ่ายรูปมาให้บางโตดูด้วยล่ะไม่ใช่เงียบกันนะ พี่ๆเพื่อนๆบางคนก็ห่วงเนาะ พอดอกออกเยอะๆสวยๆแล้วไม่ค่อยลงอ่ะไปเจอก็เจอในเฟซ ลงก็สวยดีอ่ะลงถ่ายแล้วก็แคปมาให้บางโตบ้างก็ได้ บางโตจะได้เอามาโชว์มั่งเพราะของที่ร้านบางโตมันดอกมันมาไม่ดีไงเนี่ยมัน อากาศมันสวิงเนี่ยดูดิต้นใหญ่มาก ต้นใหญ่มาก เนี่ย เอา1,000ตัดเนี่ยดูดิเห็นป่ะบางโตเพิ่งตัดทดมีดหนึ่งพุ่มมันเริ่มมาเนี่ยดูดิดอกมันก็จะแทงอยู่นั่นแหละ นะครับดอกก็จะแทง นะครับอากาศก็ไม่ดีคือน้ำค้างมันลงเยอะแล้วตอนเช้าหมอกมันลงหนากว่าแดดจะมา 7:30 อ่ะแล้วพอแดดมามันแรงเปรี้ยงเลยไงไอ ไนโตรเจนอ่ะที่เป็นปุ๋ยอย่างดีในต้นไม้อ่ะมันโดนแดดปุ๊บมันตายพอตายแล้วมันก็เป็นไวรัสมันก็ทำให้ใบเสียดอกเสีย มันก็เป็นราน้ำค้างไงเนี่ยเรื่องของเรื่องอ่ะมันคือเนี่ยแต่บางโตไม่ได้ใช้สารเคมีเห็นป่ะมันก็หายแต่บอกใบกิ่งก้านนี่มาดีเลยนะใหญ่โตเนี่ย นี่ใครจะเอาไปเลยสองต้นนี้ขายปล่อยเลย1,000โอ้โหนั่นน่ะเท่ากับของพี่ดวงเนตรอ่ะเนี่ย เนาะไซส์มันใหญ่นี่ขอ 1,500 เหอะใหญ่ นู่นใหญ่ นี่เราสามต้นนี้ขายปล่อย นี่ 3ต้นนี้ขายปล่อย ขายปล่อยเลย3ต้นนี้ขอแค่ 1,500 เดี๋ยวบางโตจะเอากระถางเนี่ยขึ้นไม้ใหญ่ บางโตจะเอากระถางเนี่ยขึ้นไม้ใหญ่เรื่องของเรื่องอ่ะ เรื่องของเรื่องบางโตจะเอากระถางนี่ขึ้นไม้ใหญ่เพราะว่า บางโตจะแยกเลยไงไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ไซส์รองอย่างเงี้ยไม่งั้นมันปนกันไปหมดพอมันปนกันไปหมดแล้วมันเนี่ยอย่างนั้นเห็นป่ะมันปนกันเป็นการว่าไม้ไซส์ใหญ่อยู่กับไม้ ไอ้ไม้ไซส์ 2,000 อยู่กับไม้ไซส์ 1,500 เนี่ยมันกลายเป็นใหญ่เล็กอย่างเงี้ยเราจะขายอันเนี้ย 2,000 อันนี้ 1,500 มันก็กระไรอยู่แล้วมันก็จะทำให้ไม้ต้นละ 1,500 ที่มันเป็นมาตรฐาน 1,500 เนี่ยมันกลายเป็นเล็กไปเพราะเจอไม้ไอ้ 2,000 เบียด บางโตก็เลยต้องขายราคาเดียวกันเลยเนี่ยต่อไปจะเปลี่ยนคือตรงเนี้ยอาจจะเป็นพวก 1,500 2,000 อย่างเดียว 3,000 แล้วก็อันเนี้ยจะเป็นพวก 1,500 2,000 แล้วก็นู่นอ่ะ800 1,000 อะไรอย่างเงี้ยจะแยกโซนหมดเลยเพราะตอนเนี้ยมันปนกันหมดพอมันปนกันหมดอ่ะมันกลายเป็นใหญ่เล็กเนี่ยเหมือน2ต้นเนี้ยอันเนี้ยใหญ่มากแล้วพอมาอยู่กับอันเนี้ยมันก็ดูต้นนี้เล็กมันก็ดูไม่น่าซื้อแต่เนี้ยพี่ต่อเอาไปแล้ว อันเนี้ยมันก็ขายอยู่ 2,000 มันใหญ่มากไงนี่4ปี๊บนะ4ปี๊บก็คือ40เซนอ่ะกระถาง40เฮ้ย40เซน50เซนอ่ะ เนี่ยมันใหญ่มาก พอมันใหญ่มากเนี่ยพอมันมาอยู่กับไซส์พวกเนี้ยเนี่ยกระถาง4ปี๊บเหมือนกันมันก็เลยดูต้นนี้กลายเป็นต้นเล็กไม่น่าซื้อไปเดี๋ยวบางตัวจะแยกโซนหมดเลยเพราะแต่ก่อนมันใหญ่เล็กมันปนกันหมดอ่ะ เหมือนอย่างเงี้ยเนี่ย ใช่ไหมมันปนกันอยู่กับพวกไม้ไซส์ 1,500 จริงๆมันต้อง 2,000 พอมันอยู่มันก็ดูโข่งกว่าชาวบ้านเขาอันนี้มันโตขายปล่อยออกไปหมดละ เนี่ยดูเห็นเลยเนี่ยไซส์ 2,000 เนี่ย มาอยู่รวมกับพวก 1,500 1,100 อันนี้มันก็ดูเล็กไม่น่าซื้ออะไรเงี้ยเนี่ยก็เลยตีแถมเลย แถม2ต้นเลยด้วยเนี่ยเอาต้นนี้ต้นเดียวแถม2ต้นนั้นให้เลย มันตัวจะแยกโซนหมดแล้วไอ้ 1,500 ก็ 1,500 1,100 ก็ 1,100 2,000 ก็ 2,000 ไปเลยแยกโซนหมดเลย ไม่งั้นน่ะมันเป็นแบบเนี้ยใหญ่เล็กเนี่ย ต้นนี้ขาย 3,000 ดอกเริ่มบานละโอ้โหดอกแม่งสวยมากนี่ กระถาง60เซนมีต้นเดียวนะมีต้นเดียวนี่ ส่วนต้นนี้ขายปล่อย1,000 เดียวค่าส่ง300แดงพญาเพิ่มทรัพย์ กิ่งหน้ามันเป็นดอกสีชมพูมันเป็นไทโซโคผสมอาลา เนี่ยเอา1,000 เดียวค่าส่ง300แล้วก็3ต้นนี้ขอ 4,500 2,000 1,500 1,500 เป็นเท่าไหร่ เท่าไหร่วะ 2,000 1,500 1,500 เป็น 3,000 5,000 ขอ 4,000 ก็ได้นี่ขอ 4,000 แต่ขอค่าส่งให้บางโตต้นละ300นะไม่แถมละขอ 4,000 ถ้าให้ 4,500 ก็แถม2ต้นนั้นไปเลยแต่ถ้าขอ 4,000 ก็ไม่แถมละนะครับไม่แถม นะครับเพราะว่าพวกนั้นมัน โอ้ไม่งั้นมันก็ขาดทุนอ่ะเนี่ยใครจะเอาต้นเดียว 1,500 ต้นนู้น 1,500 ต้นนี้ 2,000 ใครจะเอา3ต้นนี้ขอ 4,000 นะครับค่าส่งต้นละ300แต่ถ้าใครให้บางโต 4,500 บางโตแถมฟรี2ต้นนั้นด้วย ให้บางโตหน่อยแต่เนี้ยสวยจริงตอยักษ์ ดอกสวยมากลูกไม้ สูงเป็นเมตรนะไม้บางโตทุกต้นถ้าไซส์เนี่ยสูงเป็นเมตรนะ ไม่ได้เล็กแล้วก็มีหนุน อันนู้นก็สูงเป็นเมตรเหมือนกัน นี่แต่นี้ขายปล่อย นี่พระรถเมรีนี่ขายปล่อยสีมันจะต้นนี้มันสีแปลกๆแบบเนี้ยมันนานแล้วนะครับ โขดบะเล่งเลยเนี่ยสีแปลกๆอย่างเงี้ยเอาไปดูเล่นสวยๆเป็นพระรถเมรีแต่ว่าสีมันจะแบบจัดจ้านน่ะมันจะเป็นอมเหลืองทองอย่างเงี้ยใครชอบก็เอาไปมันยังไม่เริ่มบานเต็มที่เลย เนี่ยขอ 1,500 พอแล้วนี่ก็เหลืองทรัพย์เจริญเบอร์2นี่ก็ขอ 1,500 พอขายปล่อยไปถูกๆขายปล่อยเลย แล้วก็ไม้ปี๊บเท่ากับมีต้นเนี้ยมีต้นที่34กับ33เนี่ยมีอีก2ต้น นอกนั้นลูกค้ารับหมดแล้ว นะครับก็ขอบคุณพี่ดวงเนตรนะครับก็เห็นไม้ใหญ่เขาก็ซื้อหมดเลย นะครับก็เดี๋ยวรอหน่อยบางตัวก็จะเอามาขึ้นอีกแต่ดอกมันยังเนี่ยดอกมันเพิ่งเริ่มแบบนี้ไง บางตัวก็เลยยังไม่อยากเอามาขึ้นเพราะว่าเอามาขึ้นแล้วดอกมันยังมันบานดอกเดียวอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเนี่ยต้นเนี้ยมีคนถาม 4-5 คนเลยนะเพราะว่าดอกมันบานอย่างนี้แล้วไง มันก็เลยแบบน่าซื้อบางโตก็ไม่รอแล้วแหละเนี่ยเมื่อเช้ายังไม่บานนี่สายบานแล้วเห็นไหมอันนี้ สวยจริงนี่พี่ตรงนี้รับไปแล้ว นะครับก็เดี๋ยวจะทยอยมาขึ้นแต่รอบต่อไปอะดอกมันจะประมาณแบบนี้นะ คือดอกมันจะเพิ่งเริ่มบานสักดอกนึงอย่างเงี้ยก็ให้บางโตเถอะนะก็ดูเลยคือต้นมันใหญ่เห็นแล้วนะเห็นตัวอย่างแล้วนะเดี๋ยวไม่เย็นนี้ก็พรุ่งนี้เช้าอ่ะเดี๋ยวเจอกัน นะครับเนี่ย บางโตขายไม้ใหญ่ ทุกต้นคุ้มค่าคุ้มราคาอ้าวบางโตจะลงคลิปสั้นนี่10 กว่านาทีแล้วอ้าวนี่ใครที่พลาดอันนั้นเอาอันนี้ไปนี่ เอาอันนี้ไป2ต้นนี้ขอ 1,200 ต้นเดียวขอ700 2ต้นนี้ขอ 1,200 ค่าส่งก็ให้บางโต150ดูดิ อันนี้มันมี1สี มี2สี มี3สีมี4สีนะนี่ใช่ไหมตรงกลางนี่ไม่ใช่ด้วยนี่มาอุ้ยอันนี้มี5สีเลยเหรอถ้าผิดพลาดขออภัยนะนี่มี1สีนะ อันนี้ก็สีหนึ่งนะนี่แบบหนึ่งอันนี้สีเหลืองไอ อะไรนะแสงจันทร์เนี่ยนี่ นะ3แล้วนะตรงกลางเนี่ยอันนี้มันแดงลูกไม้ของตัวเองนี่หว่า4แล้วนะแล้วนี่อีกกิ่งหนึ่งนี่เป็นแดงตัวนี้ แดงดอกป้านๆเนี่ยนี่5นะต้นนี้มี5สีต้นเดียวขอ700นี่ตัดทด1มีด ทำพุ่ม ไม้แนวบอนไซอันนี้ทำใหญ่ๆนี่เสียบสูงอันนี้ตัดทด1มีดเหมือนกันนี่มาละนี่ตัดทด1มีดแล้วนะ ไม่ได้ไม้เสียบใหม่นะ ชมพูทรัพย์เจริญ2ต้นเนี้ยขอแค่ 1,200 ค่าส่ง150รับต้นเดียวขอ700ค่าส่งก็โอ้ย ไม่เป็นไรมึงโตต้องขาย800หรือ 1,000 รับต้นเดียวขอ700ค่าส่งก็เอามา100 2ต้นนี้เอา 1,200 ค่าส่ง150ใครจะเอาเป็นคู่ก็เอาไป นู่นดูดิใหญ่มาก เป็นไง เนี่ยแดงพญาเพิ่มทรัพย์ มันมีขอบมันดอกมันจะ เนี่ยแดงพญาเพิ่มทรัพย์มันจะประมาณนี้ นี่แดงพญาเพิ่มทรัพย์ นี่ขอ 2,000 อันนี้แดงลูกไม้ของบางตัวเองของบางตัวเองจะบานแบบชุ่มเลยไงดอกมันจะใหญ่กว่า อันนี้มันจะบานเป็นกระจัดเนี่ย ก็ บานคนละแบบอันนู้นบานแบบแฉ่งอันนี้บานแบบกระจัด อันนี้เป็น ชมพูอมม่วง ขอ 2,000 ขอ 2,000 ขอ 1,500 ใครรับทั้งหมด ใครรับทั้งหมด โหมันใหญ่เว้ย ใครรับทั้งหมดขอ 4,500 แล้วกัน ใครรับทั้งหมดขอ 4,500 แต่ค่าส่งต้องให้บางโตต้นละ300นะอันเนี้ย380แน่นอน อันเนี้ย380แน่นอนอันเนี้ย300แน่นอน อันนี้รู้ๆกันอยู่นะใครซื้อไม้ใหญ่จะรู้ค่าส่งแม่งดุดันจริงอันนี้6 ปี๊บหรือ80เซนนะ70เซน80เซนนี่ ต้นเดียว 2,000 ต้นเดียว 2,000 อันนี้ขอ 1,500 3ต้นนี้ขอ 4,500 นะครับใครชอบเอาไป นะครับ เพชรบรรณาต้นนี้ 7,000 ยักษ์ เพชรนาวังต้นนู้น 5,000 ลูกไม้เพาะเม็ดต้นนี้ นะครับนี่ โอ้โห สูงเมตรกว่าใบเบอร์เริ่มมาเห็นไหมนี่มันโตไม่เคยตัดทดเลยนะปล่อยเขาเลย นี่ ปล่อยออกขอ 3,000 แล้วมีต้นนู้นขาวน้ำหวานต้นนู้นขอ 5,000 ขายถูกนี่สูงเมตรกว่านะ เมตรกว่าเลยเผลอๆจะเมตรครึ่งด้วยอ่ะ ดูดิสมบูรณ์มากเนี่ยมันโตไม่ได้อะไรเลยนะนี่กับมะพร้าวสับเล็กกับปุ๋ยขี้ไก่เท่านั้นนี่ดู ตอนแรกมามีแต่กิ่ง ดอกสวย เดี๋ยวดูดอกเดี๋ยวดูดอกดอกสวยมากเดี๋ยวดูดอก ขอ 3,000 ค่าส่งก็300ต้นนู้นขอ 5,000 ค่าส่ง500ใหญ่โต นะครับไม้มันโตใหญ่โตนี่ก็จะใหญ่ในอนาคตดูโขดเต็มกระถาง4 ปี๊บเลยนะขายปล่อย นี่อันนี้ก็เหมือนกันนี่โขดใหญ่ เนี่ยต้นละ 1,500นะครับเอาไปเลย นะครับนี่ มาเต็มแล้วเริ่มมาแล้วนี่กินปุ๋ยขี้ไก่ ก็วันนี้มีมานำเสนอเท่านี้นะครับ ตะกี้ลงคลิปเช้าไปรอบนึงนะครับพอดีหมดแล้วก็เลยมารีบบอกลูกค้าว่ามีอันนู้น นะครับ ขายถูกๆ3ต้น 1,500 ต้นเดียว700โอ้โหดูดิใหญ่โตนั่นนะดูตัวอย่างได้เลยบางโตแบบ ไม่โกหก นะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ